ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เสียงเคาะประตูเลยนะคะ ก็คือเอามาวางไว้ คือได้ยินคือ บ้านตรงข้ามเนี่ยเขาจะขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลานะคะ กบก็ไม่รู้ว่าเสียงเคาะประตูเขาอาจจะเคาะประตูก็ได้ แต่กบไม่รู้ว่า เขาเคาะประตูบ้านโน้นหรือเคาะประตูบ้านเรา เพราะว่าห้องตรงข้ามนะเขาเดินขึ้นเดินลงตลอดที่รักเอามา กบสั่งของมาจาก Walmart นะคะ อยากมีส่วนร่วม
ใส่ในกล่องเนาะ
เออ แล้วก็เป็นถุงแบบนี้ นี่ครั้งแรกนะ
เออครั้งแรกนะ
ครั้งแรกนะ คือแบบอันนี้คือครั้งแรกเลยนะคะ ที่กบสั่งของจาก Walmart นะคะ แล้วมาได้ในสภาพเป็นถุงแบบนี้นะคะ กบไม่เคยส่วนมากจะสั่งเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยต่างๆนะคะ จะเป็นเล็กๆ หรือว่าใหญ่หรือว่าอะไรก็จะเป็นบล็อกใส่กล่องมาให้นะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะ ที่มาเป็นถุง พอดีกบสั่งออเดอร์ของตามคุณโรสนะคะ คุณโรสแนะนำในคลิปนะคะ ก็ น่าสนใจนะคะ ก็เลย อยากสั่งตามบ้างนะคะ <laughs> อยากใช้ตามบ้างนะคะ อย่างที่กบคุณโรสก็พูดถูกนะ กบจะเป็นคนที่ สิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบนะคะ กบก็ใช้หลายอย่างนะ เดี๋ยวกบจะเอามาให้ดูนะ นี่กบนี่กบใช้แบรนด์นี้นะคะ คือกบเป็นคนที่แพ้ง่ายเนาะ ทีนี้กบก็เลยอยาก สั่ง สั่งของมาที่แบบคุณโรสแนะนำเนาะ นี่ค่ะ ที่กบสั่ง อันนี้ก็จะเป็นครีมนะคะสำหรับกลางวันนะ กบจะลองซื้อมาใช้ของกลางวันก่อนเนาะ แล้วก็ค่อย ซื้อมาเป็นของกลางคืน คือ มันมีในใน Walmart จริงๆแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยว โอเค อันนี้ก็คือโฟมล้างหน้านะคะ กบสั่งที่ล้างหน้าแล้วก็ ครีมนะคะ กลางวันเนาะ อันนี้ก็เป็นของสามีกบนะคะ Clean and Clear นะ ไซส์นี้หนูไม่เคยซื้อมาเลยนะที่รัก มันใหญ่นะว่าทำไมราคามันไม่เหมือนกัน นี่ไง
ไงนะอ๋อ
เย่ อันนี้คือของสามีกบนะ เขาใช้อันนี้เนาะ ทีนี้ กบจะบอกว่า คือประเด็นที่ Walmart เนี่ยเขาจะ แล้วก็เราก็สั่งพอดีกบสั่งขากล้องเล็กๆนะคะ ขากล้องเล็กๆเวลาออกไปกินข้าวนอกบ้าน กบจะได้แบบมีขากล้องนะคะ ไม่ใช่วางบนโต๊ะอาหารเนาะจะเป็นขากล้องสั้นๆเล็กๆนะคะ ขากล้องที่กบมีอยู่ มันเป็นขากล้องคล้ายๆว่า สูงเกินไปเนาะกบก็เลยอยากสั่งอันเล็กๆเนาะทีนี้ก็เลยสั่งครีมแล้วก็อันนี้มาด้วยนะคะมันก็จะได้ ถ้าสามสิบห้าเหรียญ ก็จะฟรีนะคะทีนี้พอกบสั่ง สามสิบห้าเหรียญฟรีแล้วนะคะเขาบอกว่าเนี่ยสามชิ้นเนี่ย คุณไปรับที่ร้านได้เลยนะ คุณไปรับที่ร้านได้เลยนะคะทีนี้กบก็ไม่ไม่มีเวลาไปนะคะเพราะสามีกบ ทำงานนะคะ หกวันนะคะกบจะมีเวลาแค่หนึ่งวันนะคะก็คือวันที่สามีหยุดเนาะทีนี้ในเมื่อเราพยายามจะสั่งของให้ ให้สามสิบห้าเหรียญเพื่อจะได้รับส่งถึงบ้านเนี่ย เราก็เออก็ให้เขามาส่งถึงบ้านเลยแล้วกันนะคะก็เลยเลือกที่จะให้เขามาส่งถึงบ้านก็เลยได้เป็นถุงแบบนี้มานะคะกบคิดว่าอาจจะเกี่ยวก็ได้นะเพราะว่า Walmart ที่มันใกล้ที่สุดก็คือบ้านใกล้ๆบ้านกบนี่เองนะคะที่เขาเอามาให้เนี่ยค่ะ ก็คงจะประมาณว่า เมื่อคืนกบออเดอร์ไป ตื่นเช้าขึ้นมาได้นี่ ไม่ใช่ตื่นเช้าตอนนี้คือประมาณเย็นแล้วนะคะก็คือถัดถัดอีกวันหนึ่งก็คือได้เลยนะคะ โอเคกบก็จะมาลองใช้นะก็ขอบคุณคุณโรสนะคะกบก็จะมาลองใช้นะคะว่า หน้ากบจะโอเคไหมอันนี้เป็นเป็นครีม เอส พี เอฟ สิบห้านะคะเป็น เป็นกลางวันเนาะอันนี้ก็จะเป็น โฟมล้างหน้านะคะกบก็จะลองใช้ดูก็หวังว่ามันจะดีขึ้นนะเพราะว่ากบอ่ะหน้าของกบอ่าค่อนข้างที่จะ แพ้ง่าย <laughs> กบก็อย่างที่บอกกบก็ใช้อันเนี้ยค่ะ คือหน้ากบแพ้ง่ายก็ใช้ใช้ที่แบบว่า เอ่อผิว แก่แล้วก็ยังมีสิวนะสิวกบเยอะมากจริงๆนะแล้วก็กบก็ใช้ cleansing ปกติกบก็ล้างหน้านะ แล้วก็ใช้ cleansing เช็ด อันที่ปกติกบล้างหน้าแล้วก็ใช้น้ำเกลือนะมันจะมีน้ำเกลือที่กบซื้อมาจากเมืองไทยเนาะ กบก็เช็ดก่อนแล้วก็ cleansing แล้วก็ทาครีมเนาะกบก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็นฮอร์โมนหรือเปล่าคือก็มีหลายคนนะแนะนำให้กบกินยาคุมนะเพราะว่ายาคุมมันจะปรับฮอร์โมนเนาะ แต่กบไปที่ร้านไทยนะคะยาคุมที่กบเคยเอ่อเคยกินนะที่เมืองไทยแบบว่าปรับฮอร์โมนอะ ร้านไทยไม่มีขายนะคะกบก็เลย เออไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็ใช้พวกนี้ไปก่อนก็แล้วกันโอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าพูดเยอะมากรักเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ ทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันเนาะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีกบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะรักษาสุขภาพนะคะไปแล้วแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะกบมารีวิวนะคะที่แรกมากด กล้องให้หน่อย กดวางเลย